สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับวันนี้มาพบกับอีกเช่นเคยครับกับผมนายคัมภีร์ค้าของครับอีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องนะครับวันนี้เราจะมารู้วิธีการนะครับ ดูแลรักษารถเบื้องต้นนะครับว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับในช่วงนี้นะครับโรคโควิดก็กลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งนะครับการดูแลรักษารถเบื้องต้นนะครับ ไม่ว่าเราจะต้องใช้รถหรือไม่ได้ใช้รถนะครับเราก็จะต้องมีการดูแลอย่างน้อยนะครับสักอาทิตย์ละ1ครั้งก็ยังดีนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อดูแลรักษารถของเรานะครับให้มีอายุการใช้งานที่ยืนยาวและพร้อมที่จะใช้งานตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ติดโควิดก็ตามหรือในช่วงที่เป็นสภาวะปกติก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามารู้รายละเอียดเกี่ยวกับการดูแลรักษารถเบื้องต้นนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงก็สามารถดูแลได้คุณผู้ชายก็สามารถดูแลได้เป็นอย่างดีเช่นกันนะครับวันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับวันนี้ผมแนะนำกับรถตัวนี้ก่อนนะครับสำหรับตัวที่ผมจะนำมา ให้ทุกท่านได้ดูในวันนี้ก็คือนะครับ รถนะครับ V-Cross 4 ประตูขับระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับที่เป็นรถธงของ ISUZU กันเลยนะครับกับสีบรอนซ์เงินนะครับวันนี้สวยใช่ไหมล่ะครับนะฮะ ทุกท่านสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับกับตัวนี้ราคา 1,157,000 แค่นั้นเองนะครับก่อนอื่นนะครับ ในการที่เราจะดูแลรักษารถนะครับเราจะต้องเดินดูรอบคันก่อนครับว่า รถนะครับมีอะไรผิดปกติหรือไม่นะครับ อย่างที่บอกครับว่าสักอาทิตย์ละ1ครั้งก็ยังดีนะครับ เป็นเบื้องต้นนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาดูตรวจสอบดูนิดนึงครับว่านะครับตัวนะครับ สีต่างๆนะครับเนี่ยสีต่างๆมีรอยขีดข่วนมีรอยบุบอะไรหรือไม่นะครับ ไฟนะครับติดทั้งหมดไหมไฟเลี้ยวติดไหมนะครับตัวนี้เราก็ต้องตรวจสอบดูเช่นกันนะครับโดยเฉพาะลมยางนะครับ ลมยางตรงนี้ทั้ง4ล้อนะครับเราก็ต้องตรวจสอบอีกเช่นกันอันนี้คือการตรวจสอบรอบคันก่อนนะครับเนี่ยตรวจสอบดูรอบคันทั้งหมดเลยนะครับลมยางตัวนี้นะครับการเติมที่เหมาะสมนะครับจะมีอยู่บอกทางด้าน ประตูคนขับนะครับว่าการในการที่เหมาะสมจะเติมยางนะครับทั้ง4ล้อเนี่ยนะครับลมยางอยู่ที่เท่าไหร่นะครับและที่สำคัญครับสำหรับยางอะไหล่นะฮะยางอะไหล่นะครับเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่เราก็ต้องมาตรวจสอบนิดนึงครับว่าเราได้เติมมีลมยางอยู่หรือไม่นะฮะเพราะยางอะไหล่ไม่ค่อยได้ใช้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มาตรวจสอบเลยนะครับ เมื่อเราจะใช้อาจจะไม่มีลมก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นลมยางนะครับจะต้องเติมเอาไว้แข็งนะครับเป็น2เท่านะครับของลมที่เราใช้ปกตินะฮะตัวนี้นะครับนี่มันตรวจสอบดูนะครับดู ยางอะไหล่ยังอยู่ไหมนะครับแล้วก็ดูการเติมลมของยางอะไหล่นะครับพวกนี้ต้องหมั่นตรวจสอบดูให้ครบทั้งหมดเลยนะครับ คือตรวจสอบดูรอบคันก่อนนะครับหลังจากตรวจสอบรอบคันเดินรอบรถเสร็จแล้วนะครับเราก็ก้มดูข้างล่างสักนิดหนึ่งนะครับก้มดูข้างล่างครับว่ามีนะฮะก้มดูนะครับว่า มีน้ำมันอะไรหยดอยู่หรือไม่นะครับเพราะนะครับ ตัวนี้เมื่อเราจอดเสร็จปุ๊บนะครับ จะต้องไม่มีน้ำมันอะไรหยดอยู่ที่พื้นเลยนะครับ ห้ามมีน้ำมันอะไรหยดอยู่ที่พื้นถ้าเกิดมีอะไรหยดอยู่ที่พื้นนะครับแล้วเราต้องตรวจสอบดูครับว่ามันคือสีอะไร นะฮะตัวนี้คือสีอะไรเพราะว่าในแต่ละส่วนนะครับจะมีสีที่แตกต่างกันเช่นน้ำมันพวงมาลัย power ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะครับอีซูก็จะใช้สีชมพูนะครับ น้ำมัน น้ำยาหล่อเย็นนะครับหรือหม้อพักหม้อน้ำนั่นแหละฮะตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับแล้วตำแหน่งที่หยดอยู่นะครับเป็นตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็เราก็สามารถตรวจสอบได้ครับว่า ตัวที่มันหยดนะครับที่ลงที่พื้นคืออะไรนะครับตัวนี้ก็คือการตรวจสอบรอบคันแบบง่ายๆนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมดูบนหลังคาด้วยนะครับว่ามีอะไรผิดปกติหรือเป็นรอยเป็นอะไรไหมนะครับอันนี้ก็คือการตรวจสอบเบื้องต้น นะครับ รอบคันก่อนนะครับก่อนที่จะไปตรวจสอบดูนะครับภายในห้อง เครื่องยนต์นะครับว่าห้องเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ มีอะไรผิดปกติหรือไม่ระดับของเหลวนะครับพร่องไปหรือไม่นะครับตัวนี้ก็ต้องหมั่นตรวจสอบอีกเช่นกันนะครับอย่างที่บอกครับรถจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้นะครับก็ต้องมีการตรวจสอบอีกเช่นกันอย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับในห้องเครื่องกันนะครับว่า เราต้องตรวจสอบอะไรบ้างนะครับสำหรับในห้องเครื่องนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามารู้นะครับ วิธีการตรวจสอบระดับของเหลวนะครับในห้องเครื่องยนต์กันนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องเปิดฝากระโปรงเข้ามาก่อนนะครับ เปิดจากฝากระโปรงด้านในก่อนนะครับแล้วเราก็มาเปิดจากฝากระโปรงด้านนอกตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ตรงตัวนี้นะครับตัวแซดตัวนี้นะฮะนี่ปุ๊บแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้เอาเสียบค้ำยันนะครับใส่ตรงช่องตรงนี้นะครับให้เข้านะครับแล้วก็ให้อยู่อย่างมั่นคงนะครับเพราะว่าในกรณีที่เราตรวจสอบอยู่นะครับจะไม่ได้ลงมา ทับนะครับมือหรือทับศีรษะของเรานะครับ เราจะเริ่มนะครับจากฝั่ง ซ้ายไปฝั่งขวานะครับกรณีที่หันหน้าเข้ารถหรือจะเริ่มจากฝั่งขวามาซ้ายก็แล้วแต่สะดวกแต่ละท่านนะครับวันนี้ผมจะพามาดูตรงนี้ก่อนนะครับก็คือนะครับ ระดับของเหลวนะครับเช่นน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับก็จะมีทั้งน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะครับตัวนี้แต่ตัวนี้นะครับ Recross นะครับรุ่น M นะครับจะมีเฉพาะเกียร์ออโต้เท่านั้นนะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับก็จะเป็นกระบอกตรงนี้นะครับจะเป็นน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์อยู่ในกระบอกเดียวกันนะครับการดูระดับของเหลวนะครับก็จะมีขีดบอกครับนี่ฮะห้ามเกินขีดตรงนี้นะครับห้ามเกินขีดตรงนี้นะครับแล้วก็ห้ามต่ำกว่าขีดนี้ของทุกอย่างนะครับจะมีขีดวัดบอกให้ทั้งหมดนะครับว่าห้ามต่ำกว่าขีดนี้ห้ามสูงกว่าขีดนี้ให้อยู่ระหว่างนี้คือปกตินะครับถ้าเกิดมันไม่รั่วนะครับมันไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับก็จะอยู่ระหว่างนี้อาจจะพร่องลงมาบ้างในเรื่องของการใช้งานนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นสายนะครับของตัวน้ำมันส่งน้ำมันเบรกนะครับส่งไปยังแต่ละล้อนะครับตัวนี้นะฮะ นี่ระดับของเหลวนะครับตรวจสอบที่ระดับของเหลวตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นกรองอากาศนะครับตัวกรองอากาศเนี่ยฮะถ้าเกิดว่า เราวิ่งทางฝุ่นนะครับเราก็สามารถที่จะเอาออกมาเป่าเองได้นะครับเดี๋ยวนี้ในปั๊มก็จะมีที่เป่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราตามปกตินะครับเราไม่ค่อยได้วิ่งทางฝุ่นเท่าไหร่นะครับเราเข้าศูนย์ทุกๆ 10,000 กิโลหรือ 6 เดือนแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับตรงนี้ทางศูนย์บริการนะครับเขาก็จะตรวจเช็คให้เราอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็เราสามารถตรวจสอบเองได้นะครับ นะฮะ คราวนี้มาจุดต่อไปนะครับที่เราจะต้องตรวจสอบคือระดับของเหลวตัวหม้อพักหม้อน้ำนะครับหรือน้ำยาหล่อเย็นนั่นเองนะครับตัวหม้อพักหม้อน้ำนะครับตัวนี้สังเกตไหมครับตัวนี้มองก็จะเป็นสีเขียวนะครับเป็นสีเขียวนะฮะของอีซูซุจะเป็นสีเขียวนะครับตัวนี้ฮะ ก็จะมีขีดบอกเช่นกันนะครับห้ามเกินขีดนะครับนี่ห้ามเกินขีดนะฮะขีดบนนะครับเนี่ยอยู่ระหว่างเนี่ยขีดบนนะครับนี่อยู่ตรงนี้เติมถูกต้องนะครับถ้าเกิดห้ามแล้วก็ห้ามต่ำกว่าขีดล่างนะครับอยู่ระหว่างนี้ปกติแล้วข้อที่สำคัญนะครับข้อสำคัญนะฮะ เวลาเราเติมเนี่ยครับเราเติมตรงนี้นะครับเติมตัวช่องตรงนี้เปิดเติมได้เลยนะครับถ้าเกิดกรณีที่มันพร่องลงไปนะครับ แต่นะครับตรงนี้นะครับจุดตรงนี้นะฮะไม่แนะนำให้เปิดไม่แนะนำให้เติมตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้มันก็จะดึงมาจากตรงนี้เองโดยเฉพาะเวลาที่รถมาจอดใหม่ๆแล้วมันร้อนนะครับตัวนี้ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับเพราะถ้าเกิดคุณเปิดออกมาปุ๊บน้ำมันมีแรงดันอยู่แล้วมันร้อนนะครับอาจจะทำให้ทุกท่านเสียโฉมได้นะครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็น้ำยาหล่อเย็นตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันบกมันพร่องลงไปนะครับบางท่านเคยเอาน้ำเปล่าเติมได้ไหมนะครับเติมได้ครับแต่ไม่แนะนำเลยนะครับหรือห้ามเลยก็ได้ครับนะฮะเพราะ ตัวนี้นะครับจะมี น้ำยาที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วขายที่ศูนย์บริการนะครับขายที่ศูนย์บริการเพราะว่าน้ำยาตัวนี้นะครับจะเป็นน้ำยาหล่อเย็นที่นะครับการ จุดเดือดนะครับจะสูงมากกว่าปกติโดยปกติน้ำเย็น น้ำปกติเนี่ยฮะเวลาจุดเดือดหรือว่าน้ำเดือดอยู่ที่100องศานะครับตัวนี้ก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับอยู่ประมาณ110 115 องศานะครับตัวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเติมน้ำเปล่าๆเข้าไปปุ๊บมันเกิดการเจือจางเข้าไปนะครับในเครื่องยนต์ที่เป็นเหล็กต่างๆพวกนี้ฮะมันอาจจะเกิดทำให้เกิดสนิมขึ้นได้นะครับแล้วก็ การนะครับหล่อเย็นต่างๆก็ไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นที่ศูนย์บริการนะครับมีขายนะฮะสามารถซื้อเอาไปเติมเองได้นะครับเขาผสมให้เรียบร้อยหมดแล้วได้มาตรฐานได้ค่าที่ถูกต้องนะครับตัวนี้ก็อย่าลืมนะครับสามารถที่ตรวจสอบดูได้นะครับแล้วก็มาซื้อเพิ่มเอาไปเพิ่มเติมได้แต่ในกรณีที่จำเป็นจริงๆนะครับน้ำมันลดลงไปก็สามารถเอาน้ำเปล่าเติมได้นะครับแล้วก็นำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อให้ทางศูนย์บริการตรวจสอบให้อย่างนั้นก็ได้นะครับตัวนี้นะฮะคราวนี้มาดูต่อไปนะครับตัวต่อมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นนะฮะตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่เติมน้ำมันเครื่องนะครับมันตรวจดูนิดนึงครับว่ามันหลวมไหมนะครับเพราะถ้าเกิดว่า เราใช้งานไปนะครับพวกนี้ฮะนะครับใช้งานไปมันมีการสั่นมีการสะเทือนต่างๆพวกนี้เกลียวมันอาจจะหมุนได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ หมุนดูสักนิดนึงนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับมันตรวจสอบดูหมุนให้แน่นนะครับให้ตึงมือเลยนะครับเพราะถ้าเกิดว่ามันไม่แน่นปุ๊บนะครับเมื่อทุกอย่างมันมีแรงดันเข้ามาในกรณีที่เขาทำงานอยู่นะฮะ เนี่ยน้ำมันมันอาจจะพุ่งขึ้นมาได้นะครับตรงนี้เกิดความเสียหายได้นะครับตรงนี้แล้วก็ตัวสายพานนะครับตัวสายพานตัวนี้ก็สามารถที่ตรวจสอบตรงนี้ฮะ สายพานตัวนี้นะครับเป็นสายพานคอมแอร์สายพานหน้าเครื่องยนต์ต่างๆพวกนี้นะครับเนี่ยเรากรณีที่เราจะตรวจสอบนะครับเอานิ้วโป้ขึ้นมานะครับนิ้วโป้ขึ้นมากดลงมาครับเนี่ยกดลงไปปุ๊บนะครับให้นิ้วโป้นะฮะกดลงไปอย่างเงี้ยครับนิ้วโป้ขึ้นอยู่นะครับให้ขึ้นสีม่วงๆแค่นี้พอนะครับให้ขึ้นสีม่วงๆนะครับไม่ใช่กดจนโอ้โหนิ้วขาดเลือดอย่างนั้นไม่ได้ นะครับให้กดลงไปขนาดนี้นะครับถ้าเกิดมันไม่ลงไปประมาณสัก2 สักประมาณไม่เกิน2เซนนะฮะตัวนี้นะครับก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับหรือหมั่นสังเกตจากเสียงเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องนะครับว่าเสียงดังอิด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 เหมือนหนูเข้าไปกัดกันข้างในหรือเปล่านะครับตอนนั้นก็ต้องดูว่ามันเกิดจากการหย่อนของสายพานไหมนะครับก็สามารถที่ตรวจสอบได้นะครับ แล้วก็นะครับตัวนี้ก็คือน้ำมันพวงมาลัย power นะฮะตัวน้ำมันพวงมาลัย power ตัวนี้ก็จะมีขีดบอกเหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ยฮะอย่าให้ตัวนี้นะครับนี่อย่าให้เกินขีดบนอย่าให้ต่ำกว่าขีดล่างนะครับอยู่ระหว่างนี้ก็คือปกตินะครับตัวนี้เห็นไหมฮะอยู่ระหว่างนี้ปกตินะครับแต่ปกติก็จะให้เกินตรงนี้นะฮะเนี่ยให้อยู่ระหว่างนี้ขีดนี้ปกติเลยนะครับอยู่ระหว่างนี้ปกติเลยนะฮะเนี่ยการดูแลนะครับก็จะมีอยู่ขนาดนี้นะครับนี่นะฮะเราก็สามารถเติมได้เปิดได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีชมพูอย่างที่ผมบอกนะครับตัวนี้เห็นไหมฮะ นะครับอย่าลืมนะครับตรวจสอบกันดูนะฮะคราวนี้มาที่ตัวนี้ครับก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่รถ เดี๋ยวนี้รถทั่วๆไปนะครับก็จะเป็นรถแบบแบตเตอรี่แบบ กึ่งน้ำกึ่งแห้งนะครับกึ่งน้ำกึ่งแห้งนะครับตัวนี้นะฮะก็จะมีขีดบอกเช่นกันนะครับเนี่ยฮะจะมีขีดบอกนะครับห้ามเติมขีดบนตรงนี้ห้ามต่ำกว่าขีดล่างทุกอย่างจะมีขีดบอกทั้งหมดนะครับก็สามารถตรวจสอบดูได้การตรวจสอบดูได้อย่างไรนะครับเขย่ารถสักนิดนึงครับนะฮะก็จะมีน้ำนะครับระดับน้ำกระเพื่อมอยู่ ใช้ภาษากระเพื่อมนะฮะทุกคนเข้าใจนะครับ <laughs> นะครับคราวนี้เวลาที่เราจะดูนะครับถ้าเกิดว่า ช่องไหนที่มันลดต่ำกว่าชาวบ้านเขานะครับเนี่ยต่ำกว่าขีดบนเนี่ยนะครับต่ำกว่าชาวบ้านเขาเติมเอาน้ำซื้อน้ำกลั่นนะครับน้ำกลั่นเนี่ยจากศูนย์บริการก็มีขายนะครับหรือเราจะมีติดรถเอาไว้บ้างนะครับมาตรวจสอบดูนะครับเพราะอย่างที่บอกว่ารถทุกวันเนี่ยมันมีจอเข้ามาหมดแล้วนะครับแล้วมันใช้ระบบไฟฟ้าเยอะนะครับบางทีเราดับเครื่องแล้วเราก็ดูจอดูอะไรเข้าไปนะครับอาจจะกินไฟมากกว่าปกติอย่างนั้นนะครับเราก็ต้องมาตรวจสอบตรงนี้เพื่อให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่กับเราได้นานๆนะครับการตรวจสอบก็คือการเติมนะครับก็ช่องไหนที่มันไม่เท่าชาวบ้านเขานะครับที่มันต่ำกว่าขีดระดับบนเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะเอาเหรียญบาทนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบกึ่งนะครับแบบกึ่งนะฮะมันจะไม่มีตัวนูนๆเหมือนแบตน้ำเลยนะครับแบตน้ำเลยตัวนั้นอ่ะอันนั้นหมุนได้ง่ายตัวนี้เอาเหรียญบาทนะครับเนี่ยมาหมุนออกได้เติมน้ำกลั่นช่องที่ขาดนะครับไม่ใช่ว่าเติมช่องเดียวแล้วมันจะเต็มทุกช่องนะครับเพราะทุกช่องจะมีแผ่นธาตุกั้นเอาไว้อยู่นะครับตัวนี้นะฮะ ก็สามารถที่จะดูตรงนี้ได้นะครับนี่เปิดนะครับช่องไหนไม่เสมอขีดบนเปิดออกมาครับเติมช่องนั้นเติมแค่เสมอขีดบนนะครับห้ามเติมเต็มนะฮะห้ามเติมเต็มนะครับถ้าเกิดมันเติมเต็มออกมาปุ๊บเราปิดแน่นแล้วนะครับสังเกตว่าทุกรูเนี่ยทุกหัวนะครับทุกหัวเติมเนี่ยจะมีรูเล็กๆอยู่นะครับอันนั้นคือเอาไว้ระบายนะครับแต่ถ้าเกิดเราเติมเต็มมากปุ๊บมันจะระบายออกมานะครับท่านเคยสังเกตไหมครับว่าบางทีเราไปเปิดแบตเตอรี่ดูเนี่ยฮะอุ้ยทำไมเป็นขี้เกลือเต็มเลยนะครับเนี่ยขี้เกลือเต็มเลยเพราะว่าบางทีตัวน้ำกรดเนี่ยครับมัน เวลาเติมเนี่ยคือน้ำกลั่นนะครับแต่พอเข้าไปอยู่ในนี้แล้วปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำกรดขึ้นออกมาปุ๊บกัดหัวนะครับกับหัวขั้วบวกขั้วลบเป็นขี้เกลือทั้งหมดเลยนะฮะหรือออกมาโดนสีต่างๆพวกนี้ก็จะทำให้เกิดเป็นสนิมสีหลุดสีลอกได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเติมเฉพาะขีดเท่าที่บอกเท่านั้นนะครับแล้วถ้าเกิดว่า ตรงขั้ว เป็นขี้เกลือทำยังไงนะครับอันนี้ก็สามารถดูได้ง่ายๆก็คือต้มน้ำร้อนนะครับเอาน้ำร้อนนะฮะต้มน้ำร้อนมาปุ๊บเอามาเทราดแล้วใช้แปรงสีฟันนะฮะเก่าๆครับตัวนี้นะครับหรือแปรงอย่างอื่นก็ได้แต่มันอันนั้นจะแข็งไปนะครับแปรงสีฟันเก่าๆมาขูดเนี่ยมาปัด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 จน สะอาดเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถที่จะ ใช้งานได้ตามปกติเพราะว่าบางทีเกิดขี้เกลือขึ้นเยอะๆนะครับมันเข้าไปปิดเข้าไปฝังตรงขั้วปุ๊บนะครับระหว่างขั้วแบตเตอรี่กับของตัวที่ขั้วการใช้งานของตัวรถเนี่ยนะฮะมันอาจจะสตาร์ทยากสตาร์ทไม่ติดพวกนั้นก็มีผลเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ต้องหมั่นดูแลอีกเช่นกันนะครับอย่างที่บอกครับ1อาทิตย์สักครั้งหนึ่งก็ยังดีนะครับ ตัวนี้พอมาตอนนี้เสร็จนะครับก็จะมาเป็นที่น้ำฉีดกระจกหรือว่าน้ำปัดน้ำฝนนะครับตัวนี้ถามว่าสำคัญไหมผมบอกว่าสำคัญจริงๆนะครับเพราะบางทีเราวิ่งไปเจอฝุ่นเจออะไรปุ๊บเนี่ยเรายังได้ใช้ปัดได้นะครับโดยเฉพาะของ ISUZU นะครับ ของ ISUZU นะ ใบปัดน้ำฝนนะครับจะเป็นแบบใหม่ที่ปัดน้ำฝนออกจากใบปะ ฉีดน้ำออกจากใบปัดน้ำฝนเลยนะครับ ฉีดน้ำออกจากใบปัดน้ำฝนเลยเดี๋ยวผมดูให้ดูนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ นะเอาลงสักนิดหนึ่งนะครับนี่ นะฮะ ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับใบปัดน้ำฝนมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ตรงนี้โดยรถรุ่นทั่วๆไปนะครับยี่ห้ออื่นปุ๊บมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะเวลาฉีดมันก็ฉีดออกขึ้นฉีดกระจายต่างๆพวกนี้มันก็ไม่ค่อยปัดไม่ค่อยทั่วถึงไม่ค่อยสะอาดนะครับซึ่งของ ISUZU จะอยู่ที่ก้านตรงนี้เลยเวลาฉีดออกปุ๊บเวลาปัดก็ปัดที่ก้านด้วยแล้วก็ ฉีดออกไปด้วยนะครับรับประกันสะอาดแน่นอนนะครับแต่เราก็ต้องดูแลอีกเช่นกันนะครับ ต้องดูแลนะครับ นะฮะ ต้องดูแลนะครับเรื่องเกี่ยวกับการเติมน้ำนะครับบางคนเติมน้ำเปล่าได้ไหมอย่างเดียวได้ไหมถามว่าเติมได้ไหมเติมได้ครับแต่การลื่นของใบปัดน้ำฝนนั้นมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหรือบางคนบอกเฮ้ย จะเติม ซันไลท์เข้าไปได้ไหมจะเติมน้ำยาสระผมเข้าไปได้ไหมถามว่าเติม ไม่แนะนำให้เติมแบบนั้นนะครับไม่แนะนำให้เติมแบบนั้นนะฮะเพราะถ้าเกิดท่านเติมแบบนั้นปุ๊บอุ่มน้ำเต็มปุ๊บบีบเข้าไปเลยนะครับ มันจะไปอุดนะครับมันจะไปอุดหัวฉีดนะครับเพราะว่ามันเป็นก้อนเข้าไปมันเป็นของเหลวเข้าไปนะครับ สิ่งที่ถูกต้องก็คือนะครับท่านจะต้องตีให้มันแตกข้างนอกก่อนนะครับตีให้มันแตกข้างนอกเหมือนเราจะซักผ้าเหมือนเราจะล้างจานนะครับเราก็ตีให้มันแตกข้างนอกก่อนแล้วเราค่อยเอามาใส่นะครับแล้วเราค่อยเอามาใส่นะฮะตัวนี้จะทำงานได้ดีนะทำให้กระจกมันลื่นเวลาปัดมันลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดได้ด้วยนะครับแต่วิธีที่ถูกต้องที่สุดนะครับคืออีซูซุของเราก็จะมีน้ำยาขายอีกแหละครับนะครับน้ำยาล้างกระจกรับประกันครับกระจกใสเงาแวบเลยครับแมงวันไปจับอยู่ลื่นปื๊ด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 เลยนะครับตัวนี้นะฮะก็จะมีขายอีกเช่นกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะนะครับก็ต้องดูแลแบบนี้นะครับเติมอย่าให้ขาดนะครับมีเอาไว้ใช้ตลอดนะครับตัวนี้เห็นไหมฮะมาพร้อมกับใบปัดน้ำฝนนะครับท่านก็ต้องตรวจสอบอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะบางทีรถจอดตากแดดไม่ได้ใช้นะครับใบปัดน้ำฝนเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ใบปัดน้ำฝนแข็งนะครับทำให้ว่าเวลาเราปัดมันดังกูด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 เนี่ย แต่ ปัดไม่สะอาดปัดไม่เกลี้ยงนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะต้องตรวจสอบดูแลเขาเช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับน้ำฉีดกระจกผ่านไปนะครับแล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆนะครับก็คือการตรวจเช็คของระดับน้ำมันเครื่องนะครับระดับน้ำมันเครื่องนะฮะตัวนี้มีความสำคัญทุกอย่างนะครับที่กล่าวมานะครับตัวนี้นะฮะน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ เกจนะครับก็จะมีแจ้งอยู่ตรงนี้นะครับทุกท่านก็สามารถที่จะเปิดดูได้นะครับการตรวจสอบน้ำมันเครื่องนะครับรถจะต้องจอดอยู่ในแนวราบแบบนี้เลยเสมอแบบนี้นะครับแล้วจะต้องดับเครื่องอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง นะครับต้องดับเครื่องอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงเพราะเพื่ออะไรครับก็เพราะว่าตอนที่เราใช้งานอยู่นะครับระดับน้ำมันเครื่องมันก็จะมาขึ้นมาหล่อลื่นต่างๆพวกนี้อยู่ในเครื่องยนต์นะครับอ่างน้ำมันมันยังไม่ได้ลงไปที่อ่างน้ำมันเครื่องจอดสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อให้น้ำมันไหลลงไปที่อ่างน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยก่อนเราถึงจะทำการวัดและตรวจสอบได้นะครับอันนี้ดึงออกมานะครับ1ครั้งนะดึงออกมา1ครั้งนะครับตัวนี้ยังตรวจสอบอะไรไม่ได้นะครับยังตรวจสอบอะไรไม่ได้นะฮะขออนุญาตนะครับมีทิชชู่หรือว่าผ้าสักผืนหนึ่งนะครับลูดออกไปก่อนครับลูดออกไปก่อนปุ๊บแบบนี้นะฮะแล้วทุกท่านต้องดูนะครับแบบนี้ครับว่า เห็นไหมครับที่วัดระดับน้ำมันเครื่องเนี่ยจะมีอันนี้รูบนนะครับอย่างเงี้ยรูบนนะครับอันนี้รูล่างเห็นไหมครับนี่รูล่างนะครับเนี่ยน้ำมันเครื่องจะต้องอยู่ในระดับระหว่างรูบนกับรูล่างอยู่ระหว่างนี้นะครับเกินก็ไม่ดีนะครับขาดยิ่งแล้วใหญ่เลยยิ่งไม่ดีไปใหญ่นะครับตัวนี้แล้วก็เสียบลงไปอีกหนึ่งครั้งนะครับนี่เสียบลงไปอีกหนึ่งครั้งนะฮะ ฟึบกดลงไปให้ดังแป๊กแบบนี้ครับแบบนี้นะฮะแล้วเอาขึ้นมาดูครับ ว่าระดับน้ำมันเครื่องอยู่ตรงไหนนะฮะนี่ครับ อันนี้ใสเจ้าเลยครับนี่เห็นไหมฮะ เนี่ยครับระดับน้ำมันเครื่องนะครับไอ้คันนี้อยู่ระหว่างนี้ครับนี่เห็นไหมฮะเนี่ยอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือปกติ นะครับคือปกตินะฮะเมื่อเราดูตรงนี้เสร็จโอ้เรียบร้อยนะครับปกติแล้วนะครับเราก็ เอามาเสียบคืนนะครับ เสียบคืนแล้วสิ่งสำคัญคือต้องเสียบให้มันสนิทดังแป๊กแบบนี้ นะฮะดังแป๊กแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดพอดังแป๊กแบบนี้เสร็จแล้ว นะครับ เนี่ยก็ถือว่าเรียบร้อย นะครับก็ถือว่าเรียบร้อยนะฮะคราวนี้นะครับ ในเรื่องของการดูแลรักษาห้องเครื่องห้องโดยสารแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ ทำไมผมถึงบอกว่านะครับทำไมผมถึงบอกว่าทุกอย่างนะครับจะมีขีดบอกห้ามเกินขีดบนห้ามต่ำกว่าขีดล่างให้อยู่ระหว่างนี้ปกติ นะครับให้อยู่ระหว่างนี้คือปกตินะฮะเพราะว่าทุกอย่างจะต้องมีการระบายความร้อนนะครับถ้าเกิดเราใส่เต็มปุ๊บการระบายความร้อนก็ไม่ดีใช่ไหมฮะการระบายความร้อนไม่มีพื้นที่ให้ระบายความร้อนนะครับก็จะไม่ดีนะครับก็จะต้องมีขีดบอกว่าห้ามเกินขีดตรงนี้นะยิ่งถ้าเกิดว่าขาดปุ๊บเนี่ยเอาไปใช้นะครับเอาไปใช้ไม่ถูกเอาไปใช้ในระบบไม่ครบไม่ถูกไม่พอเนี่ยฮะนะครับก็จะเกิดการสึกหรอมากขึ้นนะครับพวกนี้นะฮะ แล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับถามว่าทำไมถึงไม่ให้เติมเยอะ นะครับเพราะถ้าเกิดว่าเติมเยอะปุ๊บนะครับมันก็จะไปขึ้นทำงานในระบบมากเกินไปทำให้มันเครื่องมันหนืดก็มีนะครับบางคนบอกอย่าไม่ออกเลยนะครับอย่าไม่ออกอาจจะเกิดจากนะครับพวกนี้แหละฮะน้ำมันเครื่องเยอะเกินไปก็มีนะครับพวกนี้เพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมครับ เขามีขีดให้บอกว่าห้ามเกินขีดบนห้ามต่ำกว่าขีดล่างแบบนี้นะครับนี่ถ้าเกิดทำได้แบบนี้นะครับท่านจะใช้รถอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ สามารถที่จะดูแลรถแบบนี้ได้นะครับ อายุของรถนะครับก็จะอยู่กับเราและพร้อมใช้งานตลอดเวลานะครับตัวนี้ เห็นไหมฮะ การดูแลรถง่ายๆมีแค่นี้เองนะครับอย่างน้อยๆสัปดาห์ละ1ครั้งถ้าเกิดดูได้ทุกวันรอบคันเนี่ยผมแนะนำนะครับให้ดูทุกวันนะครับแต่พวกห้องเครื่องต่างๆพวกนี้นะครับก็เปิดดูนะครับเห็นปกตินะครับก็สามารถที่จะปิดก็ได้ปิดห้องฝากระโปรงไว้ก็ได้นะครับแต่1อาทิตย์นะครับท่านต้องมาดูระดับของเหลวพวกนี้ด้วย นะครับ1อาทิตย์นะครับห้องเครื่องเนี่ยผมอยากแนะนำอยากให้ดู1อาทิตย์นะครับแต่ถ้าเกิดรอบคันเนี่ยมันดูทุกวันดูใต้ รถยนต์นะครับ ดูทุกวันว่ามีของเหลวอะไรหยดอยู่กับพื้นไหมนะครับโดยปกติจะไม่มีอะไรหยดอยู่กับพื้นนอกจากรอยของน้ำยาแอร์ถ้าเกิดเราสตาร์ทเครื่องแค่นั้นเองครับพวกนี้เห็นไหมฮะเห็นไหมครับการดูแลรถง่ายๆแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวแล้วก็วิธีการปิดฝากระโปรงนะครับ วิธีการปิดฝากระโปรงนะครับแบบนี้นะฮะปิดให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยเราจะไม่กดลงนะครับเราจะทิ้งลงแบบนี้แล้วก็ปิดแบบนี้ถือว่าเรียบร้อยทงไว้1ฝ่ามือนะครับ1ฝ่ามือแบบนี้นะครับสามารถที่ทิ้งลงได้เห็นไหมครับวันนี้นะฮะ เห็นไหมครับการดูแลรถง่ายๆแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับทุกวันนะครับคุณผู้หญิงก็ทำได้คุณผู้ชายก็ทำได้นะครับตรงนี้นะฮะดูรถดูแลรถของเรานะครับเพราะว่าเรากว่าจะซื้อได้แต่ละคันนะครับต้องบอกว่าจากน้ำพักน้ำแรงของเรานะครับเพราะฉะนั้นต้องดูแลเขาสักนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับมีอะไรสงสัยก็สามารถที่จะฝากเอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับหรืออยากรู้เรื่องของอะไรนะครับก็สามารถที่จะฝากเอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ผมจะมาทำ เกี่ยวกับการดูแลรักษารถหรืออุปกรณ์การใช้งานของรถต่างๆพวกนี้ได้นะครับหรือท่านใดนะครับอยากจะ มา ทดสอบรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น MU-X นะครับรถ V-Cross นะครับหรือว่าจะเป็น Space Cab นะครับของเครื่องยนต์ 1.9 แล้วก็เครื่องยนต์ 3.0 นะครับก็สามารถที่จะมาทดสอบกันได้เพื่อความมั่นใจในการที่จะออกรถ1คันครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ